โอ้ยนี่ไงคะเพื่อนๆ มาร้องให้ฟังแล้วค่ะ มาแบบใกล้ๆเลย ฝนตกพรำๆค่ะ อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะ น้องนกปรอดหัวโขนนะคะ หรือว่า นกกรงหัวจุกนะคะ หรือว่านกปรอดหัวจุก นกปรอดหัวโขนเคราแดง บินไปไหนแล้ว อยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังค่ะ ตอนนี้อยากจะรู้ว่า เพลง ที่พี่เขาแนะนำค่ะ ที่จะเป็นสัญลักษณ์ของ นกตัวผู้นะคะ ป่าเจ้าป่าหรืออะไรประมาณนี้จำไม่ได้แล้วค่ะเพื่อน อยากรู้ว่าเสียงร้องเพราะๆแบบนั้นนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เสียงเพราะมากๆ นกกางเขนบ้านค่ะ มีหลายเสียงแล้วก็ อ้าวไปไหนแล้วอะ เสียงเพราะมากๆ โอ้เจอกระรอกแล้วค่ะเพื่อน อ้าวไปไหนแล้ววะ ไวจริงๆ โอ้เห็นแวบเดียวถ่ายไม่ทัน อุ้ยนี่ไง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  อยู่นี่อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ โอ้เข้าไปข้างในแล้วอะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย เขาชอบมา อุ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ขึ้นมาถึงนี่แล้วค่ะ อุ้ยกระโดด โอ้ไม่เห็นชัดๆเลยกระโดดไวมาก อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ที่บ้านโรสก็ชอบมีกระรอกมานะคะ บางที เดินขึ้นมาถึงบนบ้านหน้าบ้านเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเอา ถั่วหรืออะไรไปวางผลไม้อะไรไปวางไว้ให้เขากินเขาไม่เห็นมากินเลยค่ะ บางทีวางไว้บน กำแพงรั้วนะคะ ที่คิดว่าเขาจะต้องเดินผ่านแน่นอน เขาก็ยังไม่เอาไปกินนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาไม่กินไม่ชอบหรือว่าเขาไม่ไว้ใจ อุ๊ย อุ๊ยนกตัวนี้น่ารักมาก ตัวน้อยเดียวค่ะ เสียงแจ๋วจริงๆ ไปไหนแล้ว โอ้โห ตัวเล็กๆ เสียงแบบว่า โอ้โห เสียงเพราะด้วยนะคะ แต่ตอนนี้หาตัวไม่เจอแล้วค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ จ๊ะเอ๋ โห ทำเอางงเลยเสียงนก โอ้ย นี่ไงคะเพื่อนๆ มาร้องให้ฟังแล้วค่ะ มาแบบใกล้ๆเลย แล้วก็ แล้วก็ตัวน้อยค่ะ ตัวน้อยอยู่นี่ <laughs> โอ้โห ปากแหลมมาก ตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะคะ <laughs> ค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกตัวนี้นะคะ โห เสียงดังเหมือนกันนะ ถ้าเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่รู้ พอมาดูอีกทีเป็นนกปรอดหัวโขน เจ้าประจำค่ะ ที่มาวางไข่ที่กล้วยไม้นะคะ โอ้ <laughs> น่ารักมาก อุ้ย แล้วก็ เจ้าประจำเราก็ยังอยู่นะคะ เอานี่ ฮ่าฮ่า ยังอยู่นะคะ ตอนนี้ไปทำรังอยู่ที่ไหนแล้วจ๊ะ ขอให้ปลอดภัยนะ ขอให้มีลูกนก ออกมาเพิ่มแล้วก็ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะจ๊ะ <laughs> ต้นนี้เป็นต้นประจำของพวกนกนกเลยค่ะ แล้วก็กระรอกนะคะ ชอบมา อุ๊ย นี่ไงเขาอยู่สองตัวด้วยกันค่ะ โรสไม่เห็นนี่ หนึ่งตัว แล้วก็ นี่ค่ะ โอ้ กลับมาแล้ว คราวต่อไปทำรังที่ปลอดภัยปลอดภัยหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้า <laughs> น่าจะมารอหาจับพวกแมลงที่บินหลังฝนตกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ใกล้ๆ ชัดได้เท่านี้เลยค่ะ ใช่จริงด้วยค่ะเพื่อนมีแมลงบินอยู่ในอากาศนะคะ มารอจับแมลงค่ะ บินไปนู่นแล้ว คุยอะไรคะ คุยอะไรอยู่ตัวเดียว <laughs> เสียงเพราะมาก ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสียงของตัวผู้เสียงป๋าเจ้าป่าเหมือนที่มีเพื่อนๆเขาแนะนำนะคะ ยังไม่รู้ว่าเสียงไหนนะคะ คือเพลงป๋าเจ้าป่า เพลงประจำของนกตัวผู้นะคะ ใช่ที่เขาร้องอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> ตัวนี้ก็ <laughs> ยังสงบเงียบ พักผ่อน อยู่ด้วยกันบ้าง อยู่ห่างๆกันบ้าง ให้ชมต้นไม้พันไม้ไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ ประสานเสียงเลยค่ะทีนี้ ไม่รู้เสียงไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วค่ะ ย้ายมาอยู่หลังบ้าน รอหน่อยนะจ๊ะ มะละกอ เดี๋ยวสุกแล้วก็เชิญน้องนกๆทั้งหลายมากินมะละกอที่ต้นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ได้ยินเสียง อยู่แถวนี้อีก เสียงเหมือน อ๋อไม่ใช่ นู่น นี่เป็นนกปรอดหัวสีเขม่าค่ะ อันนี้ก็เจ้าประจำเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะรอเข้ารังนะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะบินเข้ารังเขาจะมาอยู่ตรงต้นน้ำเต้าต้นต้นนี้ก่อนนะคะ แล้วก็รังเขาก็จะอยู่ในพุ่มไม้ข้างบ้านค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย